คุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่าไข่ไก่สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ส่วนจะมีขั้นตอนและก็วิธีการทำแบบไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ก็สำหรับฮอร์โมนไข่นะครับมีส่วนประกอบอยู่สี่อย่างนะครับสำคัญที่สุดเลยคือไข่ไก่วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ที่จะมาทำฮอร์โมนไข่เนี่ยสามสิบฟองอย่างที่สองก็คือน้ำตาลทรายแดงถ้าหาน้ำตาลทรายแดงไม่ได้ก็เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับก็ใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลอย่างที่สามเป็นนมเปรี้ยวรสธรรมชาติอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สี่ก็คือแป้งข้าวหมากนะครับเราจะใช้หนึ่งลูกแล้วก็จะเอาส่วนผสมทั้งหลายเนี่ยมาผสมกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย มาตอกใส่ให้ครบนะครับต้องมาช่วยกันตอก ลุมได้เลยลุมได้เลย ฟองที่สามสิบแล้ว เนาะ ทีนี้คืออย่างแรกที่เราต้องทำก็คือตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลเข้าไปเนี่ยน้ำตาลมันจะทำให้เหนียวและไข่อาจจะตีแล้วไม่ละเอียดนะครับลักษณะก็คือถ้าเราจะดูก็คือดูไข่ให้มันเป็นฟองเนียนๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ไปหมดเลยแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย ใส่นมเปรี้ยวได้เลยหนึ่งร้อยซีซีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่แป้งข้าวหมากนะครับแป้งข้าวหมากแต่บังเอิญแป้งข้าวหมากเนี่ยมันลักษณะเป็นก้อนทำให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็พอเป็นผงละเอียดนะครับก็โรยลงไปเลย นะครับคราวนี้ก็ตีให้ทุกส่วนมันเข้ากันนะครับ กระบวนการย่อยเนี่ยมันจะเกิดภายในสิบห้าวันประโยชน์ของมันก็คือเราได้โปรตีนจากไข่แล้วก็จะมีพวกจุลินทรีย์อยู่สองชนิดก็คือจากนมเปรี้ยวแล้วก็จากแป้งข้าวหมากนะครับจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดเนี่ยมันก็จะไปย่อยน้ำตาลกับไข่นะครับให้เกิดเป็นพวกกรดอะมิโนหรือ ธาตุอาหารทั้งหลายที่พืชต้องการนะครับมันก็จะไปช่วยให้ผลผลิตของพืชเราเนี่ยมีผลผลิตที่มันสูงขึ้นนะครับสิ่งที่เรามีอยู่นะครับหาง่ายนะครับราคาถูกแต่สามารถทำให้เราเพิ่มผลผลิตได้ แล้วอย่าลืมนะครับว่าเราต้องหมักไว้อย่างน้อยสิบห้าวันนะครับให้กระบวนการย่อยมันเกิดก่อนมิฉะนั้นถ้าคุณเอาไปใช้ก่อนมันก็เหมือนเอาไข่ไปราดต้นไม้ก็จะไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นนะครับฮอร์โมนไข่ที่เราทำในวันนี้เนี่ยจะเหมาะกับพืชที่เป็นประเภทผลเท่านั้นนะครับมันจะไปเปิดตาดอกนะครับทำให้มีดอกง่ายขึ้นนะครับมีผลง่ายขึ้นผลสมบูรณ์ขึ้นเพราะว่าถ้าเราไปใช้กับประเภทอื่นที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยอย่างสมมติไม้ดอกก็จะเกิดปัญหาว่าดอกมันก็จะติดเร็วและโรยเร็วสำหรับการใช้ฮอร์โมนไข่นะครับเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นเมื่อเราหมักสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยเกินสิบห้าวันนะครับก็จะใช้อัตราส่วนคือสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับในการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นฉีดพ่นในนา ในพืชผักสวนครัวที่เป็นไม้ผล อันนี้ย้ำนะครับว่าให้ใช้แค่ สามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร มิฉะนั้นเนี่ยผลผลิตของท่านเนี่ยมันจะสมบูรณ์เกินไป ผลอาจจะแตกได้ บางอันเนี่ยอาจจะเกิดผลไหม้ อันนี้ต้องระวังนะครับ ที่ผมดู สี่ อย่างเนี่ยนะครับ ต้นทุนน่าจะไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฮอร์โมนไข่ที่เราทำเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ สาม ลิตร จะมีอายุใช้งานได้อยู่ประมาณ หนึ่ง ปี เราก็จะฉีดนาได้ถึง หนึ่งร้อย ไร่นะครับ ที่ต้นทุนแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นท่านใดที่ปลูกผักข้างบ้าน ปลูกผักหลังคอนโด ปลูกผักหลังทาวน์เฮาส์ เราทำครั้งเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยแล้วสิ่งที่สำคัญสุดคือเรากินไอ้ผักที่เราปลูกได้อย่างสนิทใจว่าเราใส่สิ่งที่มันปลอดภัยและได้ประโยชน์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำฮอร์โมนไข่นะครับ ฝากให้นำไปประยุกต์ใช้ให้ตามความเหมาะสมกับพื้นที่ของพวกเรานะครับ และนี่ก็คือฮอร์โมนไข่ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับฮอร์โมนไข่ อย่าลืมนำสูตรนี้ไปทดลองใช้ รับรองเลยนะครับว่าจะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญวิธีการทำและขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยนะครับ